คุณเบื่อรถคุณหรือยังฟังคลิปนี้ พี่น้องช่วยคอมเมนต์หน่อย หากเราไม่สามารถผ่อนรถและคืนรถให้ไฟแนนซ์ไป ก่อนที่จะบอกถูกเลิกสัญญา โดยไม่ค้างค่างวดใดๆ แม้จะมีฎีกาบอกว่าไม่ต้องรับผิดชอบในส่วนต่างแต่ติดแบล็คลิสต์หรือติดเครดิต หรือเป็นประวัติที่เสียหรือไม่ มีทั้งข่าวดีสำหรับผู้บริโภค และอาจจะเป็นข่าวไม่ดีสำหรับบริษัทไฟแนนซ์โดยล่าสุดมีฎีกาปี 2566 ออกมาว่า คุณสามารถคืนรถที่ผ่อนอยู่กับไฟแนนซ์หากคุณไม่ได้โดนบอกเลิกสัญญา และไม่ค้างค่างวดเกิน 3 เดือน คุณสามารถนัดไฟแนนซ์แล้วขับรถไปคืนได้เลย โดยที่ไม่ต้องรับผิดชอบค่าส่วนต่างใด ๆ เลย หากรถคันดังกล่าว ถูกประมูลขายออกไปต่ำกว่าราคาณวันที่คุณคืน ก็ง่ายๆครับ โทรแจ้งด้วยวาจา หรือแจ้งเป็นหนังสือต่อบริษัทไฟแนนซ์นัดวันที่จะนำรถไปคืน ขับรถไปคืนครับ เมื่อไฟแนนซ์ได้ตรวจสภาพรถแล้วอาจจะมีเอกสารให้คุณเซ็น ซึ่งคุณสามารถปฏิเสธที่จะไม่เซ็นได้ หรือแม้คุณได้เซ็นไปแล้วก็ไม่ต้องห่วงครับ เพราะฎีกาบอกว่าในขณะที่หนี้ไม่มีอยู่จริงนั้นไม่ต้องรับผิดชอบ จริง ๆ แล้วก็เป็นเรื่องดีนะครับสำหรับผู้บริโภค หากรู้ตัวว่าไม่สามารถผ่อนมันได้ต่อไป ก็คืนไปเลยครับ แต่ลองคิดอีกแง่หนึ่งในแง่ของเศรษฐกิจ บริษัทไฟแนนซ์ที่เป็นผู้ออกเงินเพื่อให้คุณได้ซื้อรถและผ่อนสบายๆนั้นเนี่ยเมื่อรับรถจากท่านคืนมา ก็จะต้องผ่านขั้นตอนต่างๆ เพื่อที่จะประมูลหรือขายรถนี้ออกไป แน่นอนครับมันใช้เวลา และรถคืออะไรครับ มันลดมูลค่าเสมอ อาจจะทำให้บริษัทไฟแนนซ์เหล่านั้นต้องขาดทุน ขายต่ำกว่าต้นทุนเมื่อรับคืนมา และบริษัทไฟแนนซ์หลาย ๆ บริษัทอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ครับ จะมีผลอย่างไรกับราคาหุ้น ดังนั้นเรื่องนี้จำเป็นจะต้องมีการ balance หรือเข้าอกเข้าใจในจิตใจของแต่ละฝ่ายด้วยเช่นกัน แน่นอนครับ ผมคงไม่อยากให้ใครต้องไปคืนรถ แต่ผมก็ต้องเข้าใจว่าการมีรถคือการอำนวยความสะดวกสบายให้กับตนเองในขณะที่บริการสาธารณะในกรุงเทพมหานครหรือปริมณฑลยังไม่ได้อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนได้อย่างเพียงพอ ด้วยความหวังดีและรักพี่น้องทุกท่าน ผมอยากจะให้คำแนะนำให้กับพี่น้องสักเล็กน้อยก่อนที่ท่านจะตัดสินใจคืนรถ ข้อ 1 ดูค่าใช้จ่ายแวดล้อมที่เกี่ยวข้อง เช่น ค่าทางด่วน ค่าน้ำมัน ค่าจอดรถและค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ข้อ 2 อย่าไปมองรายได้ในอนาคตครับ ให้มองถึงค่าใช้จ่ายในปัจจุบัน ข้อ 3 ครับ ประเมินถึงความจำเป็นของตัวเองที่จะต้องมีรถหรือไม่ สุดท้ายถ้าประเมินแล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่ไหวรีบคืนรถครับ อย่างไรก็ตามผมอยากจะให้เราเข้าอกเข้าใจกันทั้งสองฝ่าย ทั้งบริษัทไฟแนนซ์และผู้ครอบครอง อย่างที่ท่านทราบดีครับการออกรถ 1 ล้านบาท ซึ่งปัจจุบันดาวน์ต่ำมาก เมื่อคุณถอยรถออกจากโชว์รูม นั่นก็หมายความว่าคุณได้ขาดทุนไปแล้วเรียบร้อย 10-15%แล้วมูลค่ารถก็หายไปปีละประมาณ 15-20%เช่นกัน หากคุณตัดสินใจที่จะซื้อรถสักหนึ่งคัน โดยที่ยังไม่ได้ประเมินตัวเองว่าจะผ่อนได้ตลอดรอดฝั่งหรือไม่ มันอาจจะส่งผลลบไปถึงเศรษฐกิจประเทศไทย ที่จะต้องมีรถคอยประมูลขายหรือขายยกล็อตมากมาย จนล้นตลาด และที่สำคัญทุกคนทราบดีว่าวันนี้สถานการณ์เปรียบเสมือนเครื่องยนต์สันดาปกำลังถูก disrupt จากรถ EV และรถไฮโดรเจนในอนาคต And that's 1 minute with Ram. See you next time.